จะรีบไปไหน ว่าไปแล้วราคาก็น่าจะดีนะ
บ้าไอ้โรคจิต
เดี๋ยวฉันแจ้งความนะ
แท็กซี่ครับแท็กซี่น้องน้องแท็กซี่ไหม
ไปบางปูค่ะเท่าไหร่คะ
ไปบางปูเหมารถ600 บาทครับ
แพงอ่ะ
ถ้าน้องอยากได้ถูกกว่านี้ผมแนะนำนะเรียกแกไปเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รถไปบางปูนี่หายากมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปปังปูนี่หารถยากจริงๆ โชคดีนะที่เราไปทางเดียวกันอ่ะจะได้หารค่าใช้จ่ายกัน
เออนี่คุณค่าแก๊ป300 บาทนะคนละ150 บาท
โอเค
เออคุณคะนี่คุณรอรถไปที่ไหนคะ
ไปบางปูค่ะ
ไปที่เดียวกันเลย
งั้นไปด้วยกันเลยไหมคะพอดีว่าฉันเรียกแก๊ปมา300 บาทน้องคนนี้เขาก็จะไปด้วยถ้าคุณไปด้วยอีกคนนึงมันก็จะถูกลงตกอยู่คนละ100 บาทเองค่ะ
ไปไปไปด้วยค่ะ
รถมาแล้วจอดอยู่ทางนู้นอ่ะเราไปเลยไหม
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปกับเขาคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะไปขึ้นรถกับสองคนนี้
เฮ้ยนี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฉันเรียกรถไว้แล้วพวกเราจะไปที่เดียวกัน จะหารค่าใช้จ่ายกันแล้วคุณน่ะมายุ่งอะไรด้วย ป้าพวกเราไปกันเถอะอย่าไปสนใจคนบ้าอย่างนี้เลย
หยุด จะรีบไปไหน พวกคุณนี่หน้าด้านจริงๆยังแสดงไม่จบอีกเหรอส่วนคุณ หน้าตาก็สวยนะ คิดบ้างสิ ว่าไปแล้วราคาก็น่าจะดีนะ
บ้าไอ้โรคจิต ไปเราไปกันเถอะ
ถ้าคุณอยากโดนหลอกไปขายอ่ะคุณก็ไปกับเขาสิ คุณโดนหลอกแล้วคุณไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เดี๋ยวฉันแจ้งความนะคุณมากล่าวหากันลอยๆแบบนี้ได้ไง
แจ้งความงั้นเหรอ รถใครเป็นคนเรียกมา
ฉันเรียกเอง
แล้วคุณสองคนอ่ะรู้จักกันไหม
ไม่รู้จักฉันกับเขาอ่ะแค่ร่วมรถไปที่เดียวกัน เพื่อประหยัดเงินเท่านั้นเอง
แล้วคุณรถตัวทำไม รถคุณเป็นคนเรียก ส่วนชวนขึ้นรถอ่ะคุณเป็นคนชวนขึ้นรถคันนั้น แล้วคุณรู้ได้ไงว่ารถคันนั้นเป็นรถคันที่เขาเป็นคนเรียกมา คุณอ่ะไม่ต้องไปแจ้งความแล้วผมอ่ะแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยละสักครู่ตำรวจก็น่าจะมาถึง
คุณคะเกิดอะไรขึ้นคะ หนูงงไปหมดแล้ว
คืออย่างนี้นะครับคุณ ชายที่อ้างตัวเป็นแท็กซี่เมื่อสักครู่ เขาแอบมาถามจุดมุ่งหมายของคุณแล้วปฏิเสธคุณว่าไม่ไป แถมยังบอกให้คุณว่าแท็กซี่แถวนี้ไม่มีใครไปหรอกให้คุณอ่ะหารถผ่านทางโทรศัพท์ โดยที่ผู้หญิงสองคนเมื่อกี้ เขาได้ดักฟังไว้อยู่เขารู้จุดมุ่งหมายของคุณเสร็จเขาก็เดินเข้าหาคุณและคุยเรื่องจุดมุ่งหมายที่จะไปเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกับคุณเพื่อให้คุณหลงกลและไปกับเขาในราคาที่ถูก หากว่าคุณขึ้นรถไปกับเขาเมื่อสักครู่ คุณอาจจะโดนเขาหลอกไปขายก็ได้ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเป็นภัยใกล้ตัวมากเลย ผู้หญิงสวยๆอย่างพวกคุณ เวลาไปไหนอ่ะก็ขอให้ระวังด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ
คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโซ่ครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ